มาเปิดประเด็นค่ะ สสเพื่อไทยปกป้องพระมหาสมปอง ขู่ฟ้องมสหรือมหาเถรสมาคม เจอมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ถ้าเอาผิด อ้างเป็นพระวิจารณ์รัฐบาลได้ แต่เรื่องรีวิวสินค้ากลับเงียบกริบค่ะ กรณีที่สื่อสังคมออนไลน์นะคะได้มีการนำเสนอความคิดเห็นของพระมหาสมปองตาลปุตโตวัดสร้อยทอง แสดงความเห็นการทำงานของรัฐบาลชูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านสื่อช่องทางต่างๆอีกทั้งค่ะมีการทำการประชาสัมพันธ์โฆษณาขายสินค้าออกสื่อสังคมออนไลน์โดยได้มีการสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาความเห็นต่อการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวซึ่งถือว่าไม่เป็นกิจของสงฆ์ค่ะ โดยทางด้านของมหาเถรสมาคมก็ได้มีมติเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของพระมหาสมปองเข้าข่ายแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมและมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประสานพระสังฆาธิการที่เกี่ยวข้องดำเนินการพร้อมตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่มีการกระทำที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์เพื่อมิให้เกิดความเสื่อมเสียวงการสงฆ์และพระพุทธศาสนาอีกต่อไป ล่าสุดค่ะทางด้านของนายนิยมเวชกามาสสสกลนครพรรคเพื่อไทยที่ปรึกษาอนุกรรมการพิจารณาศึกษาด้านพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เผยแพร่มติมหาเถรสมาคมที่ สามหกศูนย์ทับสองห้าหกสี่ เรื่องที่พระมหาสมปองตามปุตโตแสดงความคิดเห็นการป้องกันโควิด สิบเก้า กระทบกระทั่งรัฐบาลไม่ใช่กิจของสงฆ์นั้นเป็นเพียงการแสดงออกความเห็นเพื่อให้สติรัฐบาลและอาจจะออกแนวขบขันบ้างก็เป็นเพียงบุคลิกของท่านเท่านั้นไม่ควรถือเป็นจริงเป็นจังจนถึงขนาดต้องออกเป็นมติมสเพื่อให้พระสังฆาธิการดำเนินการเอาผิดกับท่านปรากฏตามมติดังกล่าวแล้วนายนิยมกล่าวว่านายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการเข้าสู่การประชุมมหาเถรสมาคมเพื่อเอาผิดพระมหาสมปองอย่างเร่งรีบต้องถามนายอนุชาว่าการที่พระแสดงความเห็นในการกระทำของรัฐบาลที่ล้มเหลวจริงๆมันไม่ชอบมาพากลจะไม่ให้ท่านพูดบ้างเลยหรือเมื่อพลเอกประยุทธ์แก้ไขโควิด สิบเก้า ไม่ได้พระก็เป็นคนไทยไม่ให้แตะต้องเลยหรือเงินเยียวยาพระรูปละหกสิบบาทข้ามมาสองรัฐมนตรีแล้วพระก็ยังไม่ได้รับพูดจาหลอกล่อท่านไปเรื่อยท่านก็เสียภาษีเหมือนกับคนอื่นทำไมพูดติติ่งไม่ได้ พระบางรูปที่ยกย่องรัฐบาลไม่ใช่เรื่องการเมืองทำไมนายอนุชาไม่สั่งการให้สำนักพุทธนำเข้ามหาเถรสมาคมหรือพวกยกย่องพูดได้ไม่เป็นการเมืองพวกติดติงพูดไม่ได้เป็นการเมืองเห็นพระสามรูปออกมาพูดตำหนินายกประยุทธ์แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ล้มเหลวคือท่านเจ้าประสานและท่านเจ้าคุณพิพิธวสุทัศน์โดนทั้งหมดทั้งที่พูดความจริงพระท่านก็มีความรู้เรียนจบระดับด็อกเตอร์ทำไมวิจารณ์การบริหารบ้านเมืองไม่ได้ขอให้รัฐมนตรีอนุชาทบทวนบทบาทตัวเองเสียก่อนหรือว่าเขาตั้งมาเพื่อจับผิดพระหรือมาเพื่อเตรียมจับพระสึกเท่านั้นระวังนะเวลาตายจะไม่มีพระมาสวดศพให้เปิดสภาผู้แทนราษฎรมาต้องเจอกันและยังบอกอีกว่าขอฝากไปถึงสำนักพุทธและมหาเถรสมาคมทั้งสองหน่วยงานขอให้ยึดพระธรรมวินัยเป็นหลักพระพุทธเจ้าตรัสมาแล้ว สองพันหกร้อย ปีเป็นที่พึ่งของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนพระมหาเถรสมาคมต้องเป็นหลักและเป็นที่พึ่งของพระภิกษุสามเณรไม่ใช่ทำตามใบสั่งของฝ่ายการเมืองจะออกมติมาสั่งใครสึกตามอำเภอใจก็ได้มส.คิดจะออกมติให้พระรูปไหนสึกก็ได้แบบมติเงินทอนวัดไม่ได้แล้วอำนาจที่พรบสงฆ์ให้มหาเถระมาปกครองพระภิกษุสามเณรตามมาตราหนึ่งห้าตรีหากใช้ผิดอำนาจไม่อยู่ในขอบเขตพระวินัยมันมีผลทางกฎหมายสสสกลนครพรรคเพื่อไทยยังกล่าวอีกว่าอย่าลืมว่ามส.เป็นเจ้าพนักงานของรัฐตามกฎหมายหากมีใครไปฟ้องร้องมส.ขึ้นมาจะเกิดปัญหาใหญ่ถ้ามหาเถระใช้กฎหมายตามอำเภอใจไม่นึกถึงธรรมนึกถึงวินัยแบบนี้พระภิกษุสามเณรอยู่ยากแน่การแก้ไขปัญหาคณะสงฆ์จะไม่คิดใช้หลักนิคหกรรมเลยเหรอขอให้ท่านย้อนไปอ่านพรบสงฆ์มาตรา สองสิบสี่ และ สองสิบห้า และกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บ้างยังไม่ยกเลิกยังมีผลทางกฎหมายและท่านก็เป็นเจ้าพนักงานของรัฐตามมาตรา สี่สิบห้า ทำไปทำมาผมเกรงว่ามติมส.ที่สำนักพุทธชงให้มหาเถระตามฝ่ายการเมืองจะกลับมาผูกคอมส.เองรัฐบาลต้องใจกว้างประชาชนรวมทั้งพระภิกษุสามเณรเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าให้เขาพูดบ้าง เมื่อก่อนไม่เคยมีใครฟ้องร้องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด มส.ที่ไม่เคยมีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าพระเณรถูกกดดันถูกบีบคั้นมากๆเข้าต่อไปก็ไม่แน่มส.อาจจะถูกฟ้องร้อง หนึ่งห้าเจ็ด ก็เป็นได้ถึงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรก็ได้แต่ปลงเวทนาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับชาวพุทธนายนิยมเวชกามาสสสกลนครพรรคเพื่อไทยได้กล่าวไว้ค่ะ